กบฏนายสิบเป็นความพยายามก่อกบฏของนายทหารชั้นประทวนในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แนวคิดการก่อกบฏครั้งนี้เกิดขึ้นในกองพันทหารราบที่สองในบังคับบัญชาของหลวงประหารริปูซึ่งตั้งอยู่ในวังจันทร์เกษมผู้ที่เป็นต้นคิดของเหล่านายสิบกองพันนี้คือสิบเอกถมเกตอำไพและนายทหารชั้นประทวนอีกเจ็ดนายคือสิบเอกแช่มบัวปลื้มสิบเอกตะเข็บสายสุวรรณสิบเอกเท้งแซ่ซิมสิบเอกกวยสินทุวงศ์สิบเอกเข็มเฉลยทิศสิบโทหม่อมหลวงทวีวงศ์วัชรีวงศ์และสิบโทแพ้วแสงส่งสูงทั้งแปดนายนี้เป็นนายสิบอาวุโสมีหน้าที่คุมคลังอาวุธและมีความใกล้ชิดกับพลทหารที่เป็นกำลังหลักของกองพันต่อมาได้ขยายวงไปยังกองพันทหารราบที่สามที่อยู่ฝั่งตรงข้ามซึ่งมีจ่านายสิบสาครภูมิทัศน์กับสิบเอกสวัสดิ์มหมัดเป็นหัวแรงสำคัญโดยมีการนัดพบปะพูดคุยกันถึงแผนการที่ร้านอาหารสถานที่สังสรรค์ของทหารชั้นประทวนแผนก่อการกบฏของเหล่านายสิบกลุ่มนี้คือจะมีการนำรถถังออกมาข่มขู่และแบ่งกำลังเข้าประชิดตัวบรรดาสมาชิกของคณะราษฎรโดยเฉพาะสายของพันโทหลวงพิบูลสงครามเช่นหม่อมเจ้าไวยทยากรวรวรรณที่ปรึกษาสำนักนายกรัฐมนตรีหลวงอดุลเดชจรัสอธิบดีกรมตำรวจและพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภาผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์และให้จับตายหลวงประดิษฐ์มนูธรรมกับหลวงพิบูลสงครามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมส่วนพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนานายกรัฐมนตรีให้จับเป็นตัวประกันโดยมีแผนการจะยึดที่ทำการกระทรวงกลาโหมเป็นฐานบัญชาการและปล่อยนักโทษการเมืองเอามาเป็นกองกำลังจากนั้นจะเชิญพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ประทับอยู่ณประเทศอังกฤษเสด็จนิวัตคืนสู่พระนครและเสด็จขึ้นครองราชย์อีกครั้งแต่แผนได้แตกเสียก่อนเพราะมีนายสิบผู้หนึ่งที่ร่วมรู้ในแผนได้นำความไปบอกกับรัฐบาลหลวงพิบูลสงครามจึงสั่งให้ผู้บัญชาการของแต่ละคนคอยติดตามความเคลื่อนไหวของนายทหารชั้นประทวนกลุ่มนี้อย่างใกล้ชิดเมื่อรู้แน่ชัดแล้วว่านายสิบกลุ่มนี้จะก่อกบฏจึงสั่งให้จู่โจมเข้าจับกลุ่มโดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สามสิงหาคมพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดซึ่งทุกคนยังไม่ทันรู้ตัวจึงยอมจำนนอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงและไม่มีการต่อสู้ขัดขืนแต่อย่างใดผู้ที่ถูกจับกลุ่มทั้งหมดเป็นนายทหารชั้นประทวนยี่สิบสองนายกับพลเรือนหนึ่งคนผู้ต้องหาทุกคนไม่ยอมซัดทอดว่ามีนายทหารหรือใครที่ใหญ่กว่านี้อยู่เบื้องหลังหรือไม่แม้รัฐบาลเชื่อว่าน่าจะมีและพยายามให้ซัดทอดพระยาทรงสุรเดชว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแต่ก็ไม่มีผู้ใดปริปากรัฐบาลจึงได้จัดตั้งศาลพิเศษขึ้นพิจารณาคดีโดยมีคำพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิตแปดคนจำคุกยี่สิบปีสามคนจำคุกสิบหกปีหนึ่งคนส่วนคนอื่นๆยกฟ้องยกเว้นสิบเอกสวัสดิ์มหมัดที่ปฏิเสธตลอดข้อหาจึงถูกตัดสินประหารชีวิตและได้ถูกนำตัวไปยิงเป้าในวันที่สิบเอ็ดกันยายนพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดที่ป้อมพระจุลจังหวัดสมุทรปราการนับเป็นนักโทษรายแรกของประเทศไทยที่ถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมช่อง OHAKANIT ในทุกตอนขอบคุณครับ